ตอนนี้เรามาถึงพระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่ ขนมถืออะไรคะ ถือน้ำมนต์ค่ะ ถือน้ำมนต์ค่ะ ขนมมาทำบุญค่ะ
กลางหุบเขาเมืองแพร่มีวัดเก่าแก่ที่เปี่ยมไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์และศิลปะวัฒนธรรมล้านนาอันงดงาม นี่คือวัดพระธาตุช่อแฮ หนึ่งในแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวสายบุญไม่ควรพลาด วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวงคู่บ้านคู่เมืองแพร่มานานกว่า หกร้อย ปี เชื่อกันว่าใครที่เกิดปีขาลมากราบพระธาตุแห่งนี้จะเสริมสิริมงคลให้ชีวิตรุ่งเรือง สถาปัตยกรรมภายในอุโบสถ เป็นลักษณะของศิลปะล้านนาผสมกับศิลปะไทยภาคเหนือ
บรรยากาศร่มรื่น
ที่นี่เงียบสงบมาก เหมาะสำหรับการมาปล่อยใจให้ช้าลง สูดกลิ่นธรรมชาติ และสัมผัสพลังแห่งศรัทธา องค์พระธาตุช่อแฮ เป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมแบบศิลปะล้านนา สร้างด้วยทองเหลืองหุ้มทอง จังโก้ ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา
หันหน้ามาหาปายิ้ม
เนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของแม่ และคุณพ่อก็เลยพามาทำบุญที่วัดนี้ เป็นวัดพระธาตุประจำปีเกิดของเจ้าหนู เราก็เลยมาตีฆ้องเป็นฤกษ์มงคลสำหรับการเริ่มต้นปีใหม่ ที่วัดพระธาตุช่อแฮ มีกิจกรรมให้ทำหลากหลาย อันนี้ก็จะเป็นการตีฆ้องครั้งแรกของหนูเองค่ะ เราจะมาสอนตีฆ้องกันนะคะ และนี่ก็เป็นบ่อน้ำทิพย์ของวัดพระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่นะคะ มาดูด้านในกัน เราสามารถถวายสังฆทานต้นไม้และข้าวสารให้กับพระได้นะคะ